สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อยู่ขวัญนะคะในโรงงานค่ะ วันนี้นะคะ ขวัญมีตู้รุ่นใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นตู้แบบเก็บของที่ใหญ่แล้วก็สวยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ของโรงงานเราเลยสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้ตู้เก็บของใหญ่ๆ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนเนี่ยขวัญมีรุ่นนี้มาแนะนำตามเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ ตู้เก็บของรุ่นนี้นะคะ ก็มีชื่อรุ่นว่าโบกาดนะคะ body สีข้างนอกก็จะเป็นสีไทเทเนียมนะคะ หน้าบานก็จะตัดด้วยขาวมีคิ้วทองอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ ถัดมาตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ ติดคิ้วทองนะคะ นี่หัวตู้สวยมากๆเลยนะคะ โดดเด่นไม่ซ้ำใครเลย เห็นไหมคะ ส่วนภายในตู้นะคะ เปิดออกมาก็คือด้านบนก็จะมี2ชั้นให้เก็บของแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างก็มี2ชั้นแบบนี้เหมือนกันค่ะ เก็บของได้เยอะนะคะ ตัวนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีคาปูชิโน่นะคะ เป็นสีแบบโทนแบบ dark ๆหน่อย แล้วก็จะตัดด้วยคิ้วอลูมิเนียมสีทองเข้ากันมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตู้สวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์สาขาสว่างแดนดินค่ะ วันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย